อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
ขอกลับมาเรื่องนี้ก่อนเรื่องการโหวตเลือกนายก
อืม
เอ่อคือคือจะบอกกับคุณผู้ชมยังไงดีอะคะคือถ้าหลายท่านที่แบบดูแบบเอาใจออกห่างนะคือแบบดูอะไรจะเกิดก็เกิดเหล่านี้ที่ฉันจะไม่ค่อยห่วงแต่บางคนบางท่านก็จะอินอินว่าแบบคนนี้มาก็ไม่ดีคนนั้นมาก็ไม่ได้นี่ก็ไม่เอาใจฉันมันทุกข์เดี๋ยวมันจะมาแก้รัฐธรรมนูญมันจะมาแก้หนึ่งหนึ่งสองมันจะบลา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 กันไป ทุกข์ใจค่ะพี่วี
อืม
ก็ในเมื่ออันดับแรกเราต้องตั้งสติก่อนว่าระบบการเลือกตั้งบ้านเรามันเป็นแบบนี้
อืม
การเลือกตั้งหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันพรรคอันดับหนึ่งได้โอกาสในการรวมเพื่อนมาจัดตั้งรัฐบาล
อืม
เมื่อไม่ได้ก็ต้องเป็นอันดับถัดถัดถัดไป
อืม
หลังจากนั้นโอเคมันก็ต้องเป็นเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมเพราะว่าเขาก็ผ่านขั้นตอนการเลือกมาคนส่วนใหญ่ ส่วนหนึ่งที่เลือกเขามาเราก็ต้องให้เขาปฏิบัติแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรตามชอบใจได้
อืม
ส่วนตัวพิมพ์ยังเชื่อนะคะการจะแก้รัฐธรรมนูญการจะแก้กฎหมายข้อไหนการจะเสนอกฎหมายข้อไหนก็ตามเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะอยากจะเอาแล้วจะเอาได้หรอกค่ะเพราะท้ายที่สุดเนี่ยพิมพ์ยังเชื่อว่าในบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งห้าร้อยคนเนี่ย ต้องมีคนที่แบบอย่างน้อยอ่ะมีมีจิตสำนึกที่จะรู้ผิดรู้ชอบรู้ชั่วรู้ดี ถ้ายังไม่พอเรายังมีสวอีกชั้นหนึ่งที่ช่วยในการกลั่นกรองกฎหมายต่างๆให้แล้วก็มีภาคประชาชนที่จะต้องเข้มแข็ง
อืม
ถึงได้แบบเวลาคนไปไปแบบไปปรามาสไปด้อยค่าพี่นักร้องต่างๆร้องอยู่นั่นร้องอะไรร้องพร่ำเพรื่อร้องเพ้อเจ้อแต่เขามองว่านี่มันเป็นช่องทางที่ไม่ได้อยู่เฉยอะค่ะมองว่าอะไรที่มันอาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อสังคมส่วนใหญ่
อืม
ของคนที่เสนอตัวเองเข้ามาแล้วคนเหล่านั้นมันดันมีอำนาจมันสามารถให้คุณให้โทษและไปจัดการกับงบเราได้
อืม
เขาไม่ได้ใช้วิธีการผิดกฎหมายไม่ได้ออกไปชุมนุมไม่ได้สร้างความเสียหายฉันเก่งเรื่องเอกสารฉันเก่งเรื่องกฎหมายฉันก็ร่างร่างร่างแล้วก็ไปยื่นได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้อาจจะยื่นบ่อยหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นการตรวจสอบขั้นตอนหนึ่งอะพี่วีที่
อืม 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 อืม
เราจะช่วยกันทำได้
ครับ
พิมอยากให้มองแนวนี้มากกว่าค่ะพี่วี
อืมนะครับจะได้มีกำลังใจแล้วก็มองให้มันเป็นเรื่องปกติเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะครับสรุปอุ๊งอิ๊งใช่ไหม หรืออนุทินออ่างเนี่ย
เปิด เปิดไพ่ปะล่ะ
ยัง
เอะอะเห็นไหมเอะอะเปิดไพ่เออถ้าจะเป็นคุณ
ยังยังยัง
สำหรับพิมพ์นะพิมพ์อาจจะผิดก็ได้นะคุณผู้ชมแต่พิมพ์มองว่า อุ๊งอิ๊งอ่ะเป็นตำบลกระสุนตกเกินไป แต่บางคนที่ได้คุยกันก็มองว่าได้ถ้าคุณทักษิณคุณอยากจะกลับเมืองไทยให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกเป็นตัวประกัน
หืม
เออเข้าใจคำว่าเป็นตัวประกันนะ
ยังไงอ่ะ
ถ้ามีความผิดมีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าถ้ากลับมาแล้วถ้าคุณจะทำอะไรก็ตามที่ไปเอื้อให้กับคุณไปเอื้อให้กับใครก็ตามในการออกกฎหมายนะคะพี่วีเพราะว่าท้ายที่สุดมันต้องผ่านคอรมอใช่ป่ะ อุ๊งอิ๊งต้องเป็นคนเซ็นรับผิดชอบอย่างเงี้ยสมมติอุ๊งอิ๊งเป็นนายกอะ
อ่า
มีความผิดนะ
อ่า
นี่คือการที่ที่ที่เขาใช้คำว่าจับเป็นตัวประกัน
อ่าเข้าใจแล้ว อืม make sense อื
คือตอนนี้วิเคราะห์กันไปเยอะมากทุกคนเป็นพหูสูตรเป็นกูรูเต็ม
ม
Facebook เลยค่ะเราเป็นคนอ่านที่ดีจนบางครั้งเราก็ไม่อ่านเลย
ไม่อ่าน เอาเอา
ไม่อ่านเลย
แล้วคุณอนุทินล่ะอ่ะ หมดหวังแล้วเหรอ
ไม่นะ <laughs> ไม่นะไม่รู้ ไม่นะ
เอ
ก็วันนั้นคุณคุณไปงานเลี้ยงของ
อ
สถานทูตแห่งหนึ่งอ่ะดิฉันยังแซวคุณอยู่เลยว่าคุณเนี่ยได้เจอท่านว่าที่นายกสองคนสองตำแหน่งเลยนะทั้งว่าที่นายกประเทศไทยแล้วก็ว่าที่นายกสมาคมฟุตบอลเลยนะ
มาดามแป้ง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เออเนอะใช่ไม่ทันสังเกต
ใช่ปะล่ะใช่ไหมล่ะคะ
ไม่ทันคิดไม่ทันคิดอืมใช่เดี๋ยวจับมือด้วยแล้วนะอืมจับมือคุณอนุทิน
ใช่ปะล่ะ
ตั้งแบบเจอกันทุกงานก็ทักกันอยู่แล้วเออครับ
อืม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 ตอนคือตอนนี้มันไม่นิ่งเพราะว่าด้วยความที่
อืม อืม
เป็นรัฐบาลผสมแน่นอน
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นรัฐบาลผสมที่แบบพรรคเพื่อไทยอ่ะ คือถ้าพี่วีเห็นจดหมายคุณภูมิธรรมเห็นการให้สัมภาษณ์ทั้งของคุณภูมิธรรมคุณประเสริฐแล้วก็คุณหมอชลน่านรู้เลยว่าแบบ การพูดแต่ละอย่างเนี่ย มันมีมีเขาเรียกว่าอะไรคะมีมีมีค่าใช้เขาใช้คำว่าอะไรนะ the price to pay อ่ะพี่วีนึกออกปะ
มันมีมันมีต้นทุน
เออมันมีต้นทุนที่ต้องเสียเออเออเออ
มีต้นทุนมันมีต้นทุนอืม
แล้วต้นทุนที่ว่ามันคือศรัทธาของแฟนคลับศรัทธาของกลุ่มคนที่เลือกพี่มาเคยคุยกันบ่อยแล้วว่า เขาก็ต้องเลือกว่าอะไรที่เสียน้อยที่สุดเพราะเพื่อไทยมีแต่เสียกับเสีย มีแต่เสียกับเสียค่ะในการไปจับมือถึงแม้ลุงลุงตู่จะแบบไม่ยุ่งกับพลังประชารัฐแล้วลุงป้อมดูจะนิ่งๆไปแต่การพี่วีคะมันไม่ใช่ถมน้ำลายแล้วน้ำลายลงมาลดลงไปเลียน้ำลายที่พื้นนะพี่วี
อืม
อยู่นึกภาพออกไหม
นี่ก็ออกโอ้ย
อนุทินชาญวีรกูลก็ได้ไล่ไล่หนูตีงูเห่านั่นน่ะ
อืม
ถมน้ำลายไปแล้ววันนึงต้องไปเลียน้ำลายกลับขึ้นมาพี่วีอันนี้ขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะอาจจะว่าพิมพ์หยาบคายนิดนึงแต่เราให้เห็นภาพว่า
อืม อืม อืม
เสียไหมเสีย
เสีย
เสียจนไม่รู้จะเสียยังไงแล้ว
พิมพ์แล้วบรรดาด้อมด้อมว่าไงบ้างฮะด้อมแดงด้อมส้มเนี่ย
ด้อมแดงเนี่ย โอเคถ้าเป็นพวก hardcore เนี่ยพี่ว่าคุยกันได้
อืม
เพราะว่ามันก็ผ่านความเจ็บปวดผ่านผ่านอะไรมาเหมือนกับพันธมิตรเหมือนกปปสอะค่ะ
อือฮึ
รุ่นเจ็บจริงตายจริงด้วยกันมาอย่างเงี้ยเขาเขาถ้าเขามองอะนะว่าโอเค คือไม่อย่างนั้นน่ะถ้าไม่อย่างนั้นมันก็เดินหน้าประเทศไปไม่ได้จริงๆอะค่ะแล้วถ้าเกิด คือมันต้องมีฝ่ายที่ยอมคือไม่ใช่ว่าทางอำนาจเก่าไม่นั้นก็ก็โดนถูกปะล่ะเออจะเป็นแบบรวมไทยสร้างชาติหรือแบบอย่างนี้ก็โดนนะคะว่าเอาตกลงไปซูเอียกับพรรคนั่นหรอแบบไหนเมื่อก่อนว่าเขาไล่เขาแต่น้ำหนักเนี่ยมันไปเสียที่ทางเพื่อไทยมากกว่าเพราะว่าเล่นใหญ่กว่า
อืม อืม อืมอืม อืม
มีลุงไม่มีเราถูกไหมคะไม่เอาลุง
อืม อืม
ไม่เอามันจบแล้วครับนายอ่ะคุณเนวินอย่างเงี้ยถูกป่ะแม้จะแบบอยู่เบื้องหลังอยู่ฉากหลัง
อืม
แต่คุณเนวินอ่ะช่วงก่อนเลือกตั้งน่ะ
อืม
ก็ออกมา แพลมๆเกี่ยวกับการเมืองบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ พี่วีทุกคนเสียหมดงานเนี้ยอืม
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand